พร้อม
เพื่อนสนิท ซีนหนึ่งเอ้ยซีนหนึ่ง take สอง action
เออไหม
Whisper whisper เราคุยกันสองคน
ข้าถามอะไรหน่อยดิ
ได้ เอง whisper จริงไม่ได้ทำไมทุกคนได้ยินวะ
มันจะเป็นไปได้ไหมอะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ที่คนเราจะอยู่ได้โดยที่ไม่รักใครเลย
เองก็มีอีซอสไง เองจะอยู่ได้โดยไม่รักซอสหรอ
ก็จริงนะ
ใช่ตอนนี้เองมีซอสแล้วนะ
แต่ก่อนหน้านี้การอยู่คนเดียวไปวันๆไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอะ
แต่ก็ผ่านมาได้แล้วนี่
ก็ผ่านมาได้แหละ แล้วกับคนนั้นเป็นไงบ้างอะ
คนนั้นเหรอ เป็นเพื่อน
อือฮึ
ใช่แล้วคนนั้นของเองล่ะ
ข้าไม่มีหรอก
ไม่หรอกวันนี้ข้ายังเห็นเองไปเล่นด้วยกันอยู่เลย เองจะพูดว่าไม่มีก็ไม่ได้หรอก
เองเชื่อข้าดิ
แต่ตาข้ามันบอกเองเองให้ข้าทำไงอ่ะ ข้าเชื่อตาค่ะ
ได้เคยคิดจะถามข้าบ้างไหมล่ะ แต่เอาจริง เพื่อนคนใหม่ของเองก็โอเคนะ
เองรู้ได้ไงว่าเขาโอเค
บางทีข้าก็คิดไว้แล้วล่ะ ว่าแม่งมันก็ต้องมีวันนี้ แต่พอมาเจอจริงๆแม่ง เกือบทำใจไม่ได้เองอะ
ทำใจยังไง ข้าบอกตลอดว่าเองอ่ะ
ไม่รู้ดิ
จะมีข้าอยู่ข้างๆเสมอเองไม่เห็นต้องทำใจอะไรเลย
อือฮึ
ไม่ต้อง
แต่บางทีคำพูดกับการกระทำแม่ง
แล้วจะ
โคตรขัดกันเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิ
ข้าจะบอกให้นะเว้ยว่าเองอ่ะ ยังเป็นคนที่ข้าสนิทที่สุด ข้าย้ำคำนี้เสมอเลย
อือฮึ ใจรัก
ฮะ
ข้ารักเองวะ
อันนี้บทพูดใช่ปะ ข้า จะบอกว่า ข้าเคยรักเองแต่ตอนนี้ข้าก็รัก แต่ว่า คำว่าเพื่อนอะมันอยู่นานที่สุดแล้วเว้ย
อือฮึ
มันไม่มีคำไหนนานไปกว่าคำว่าครอบครัวกับเพื่อนหรอก
อืม ขอบคุณนะ แต่จำไว้คำหนึ่งดิ
ได้
ความรู้สึกนั้นจะอยู่กับข้าไปตลอดนะ
ทีหลังอ่ะชอบใครก็ไปบอกเขาเร็วๆนะเว้ย แล้วก็มั่นคงกับเขาอย่าไปคุยกับคนอื่น ไม่งั้นมันก็จะเป็นได้แค่เพื่อนแบบนี้แหละ
แต่ถ้าวันนี้ข้าบอกเขาอีกรอบนึงนะ
บอกอีกรอบนึงเหรอ เวลามันย้อนไม่ได้นะเว้ยเอง มันมีแต่เดินไปข้างหน้า
อือฮึ
อือหือ
กระเป๋าอะไรอะ
กระเป๋าเจ็ดสิบสี่
จะให้เองตั้งแต่วันวาเลนไทน์แล้ว
ขอบคุณนะ
อยากให้เองรู้ความหมายของมันนะ
หัวใจไงแต่ของข้าของข้าเป็นลูกกระชานะเว้ยของเองเป็นแค่กี่คู่อะแต่ข้าให้ไปอันเดียวนะ
แล้วข้าให้ไปกี่อันนะ
ห้าอัน
นับดี
แปดอัน
ๆเลขแปด
ทำไมถึงให้มาแปดอัน
เลขแปดแปลว่าอะไร
แปลว่าหวยออก
<laughs> มันไม่มีที่สิ้นสุดไง
ใครเขาสอนเองว่าเลขแปดไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่รู้ดิข้าคิดเองละมั้ง
แต่ข้าจะให้ครูคณิตมาสอนใหม่นะ
<laughs> โอเค สุดท้ายแล้วมันสายไปแล้วจริงๆใช่ปะ
ไม่สำหรับเรื่องนี้มันน่าจะช้าไป
อือฮึ
แต่ข้าบอกทุกคนว่าข้าจะดูแลไอ้ซอสให้ดีที่สุด ซึ่งข้าว่าสำหรับข้ามันมากพอแล้วเว้ยที่ข้าจะทำได้อะ
เป็นสิ่งที่อยากทำหรือมันสิ่งที่จำเป็นต้องทำ
สิ่งที่อยากทำสิข้าเอ็นดูซอสนะข้ารักเด็กที่ชื่อซอส
ข้าก็รักข้าว่าบางทีข้าเห็นซอสก็เห็นเหมือนเห็นเองอะ
อืม
แต่จริงๆแล้วก็รักทั้งคู่นะ
เอ่อนักแสดงผมบอกว่าให้ผมพาออกไปจากตรงนี้ครับคุณผู้กำกับ
อืมไปเถอะดูแลตัวเองดีๆล่ะ
<laughs> จบจบเพราะกูตุยอ่ะ
เอ้าตะเถน
คาดคาดก่อน
เองไปดูแลลุงข้าก่อน
โอเคเดี๋ยวตรงนี้ on air เลยแล้วกัน
ลุงข้าตาย
โอ
ผมมี เอดี
้
ครับ
เฮ้ยใครใครเขียนบทครับเนี่ย
ผมมี เอ ดีครับ
บทดีนะ
ไม่มีเลยอ่ะบท
บทเขียนยาวมาก
อิน
เออบทบท
ดีมากเลย
จริงๆเลย
เขียนดีมากเลยอ่ะเออ
บทดูจริงมากเลยบทดูจริง
ใช่ใช่ใช่
เออ สุดยอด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 
เฮ้ย หนูไปเรียนการแสดงมา
ใจรัก
มีเอดีพี่มี
จากไหนเนี่ย
เอ ดี พี่มีเอ
เออ
ดี
ฮะ
พี่มี เอ ดี มา
ตุยบ่อยมากวันนี้
เว้ย เว้ยโอ้ย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
เข้ากูไงยัดแค่
ค่ะ
ลุงกูดตัวเองไม่ได้เล่นหน่อยละตุยอยากเล่นสินะ
อุ้ยมามีข้าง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 
แทงใครแล้ว เร็วเร็วเร็วนี้
เพราะว่าลุงกูดอยากเล่นแน่ๆเลย